กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปแบบนี้มานานแล้ว ก็วันนี้เราก็จะมา cast เกม Among Us นะคะเราก็จะ มา cast เกม Among Us นั่นเอง ก็วันนี้เนี่ยเป็นการเปิดประเด็นแรก EP แรกเลยนะก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า นะแล้วก็ ไม่ เราก็ไปด่านง่ายๆก่อนนะกันเนาะเพราะว่า อยากเล่นด่านง่ายๆก่อนไปทุกคนในบางครั้งอาจจะหลุดในแหละมันก็เป็นแบบเนี้ยบอกแล้วเรียวๆสุดๆไม่อิงไม่ยาย มา ก็ไม่อย่าไปซีเรียสนะมา เดี๋ยวเรารอเขาเริ่มเกมไปเราไปดูว่าเราเป็นฆาตกรหรือว่าเป็น crewmate หรือว่าเป็น โปรนี่ <laughs> เราไปดูว่าเราจะเป็นอะไร มาสิดาว รอเดี๋ยวรอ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  รอไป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 รอ ห้องนี้เขาจะไม่กดกันเหรอครับเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไป เริ่มเกมกันเลยจะรู้ว่าเราเนี่ยจะได้เป็นฆาตกรหรือว่าเป็น คนธรรมดากัน เป็นคนธรรมดา ไปทุกคน โอ้โหเดินก็ช้า อะไรครับเนี่ยเดินก็ช้า ยิงมั่ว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 อ้าว เฮ้ยสีชมพูมาสีชมพูโอเคสีชมพูไป สีชมพูไปครับ เราไปที่ห้องแอดมินดีกว่าตรงนี้มีไหมไม่มีอ่ะเราไปห้องแอดมินเนาะ เอ้าเฮ้ยมีคนปิดประตู เฮ้ย เราไปเชลก่อน สีเขียว เอ้าออกไปแล้วใช่ปะทำไมสีน้ำเงินวับอ่ะ นี่ทำ โลป้องกัน ให้เรียบร้อยไปห้องแอดมินกันเลยดีกว่าทุกคน ที่สีเขียวมาเร็วเกินไปปะ สีเขียวมาเร็วเกินไปไหม ไปที่ห้องไฟไงเนาะสีน้ำตาล เฮ้ย สีน้ำตาลทำอะไรอะ สีน้ำตาลเดี๋ยวสีน้ำตาลหายวับไปกับตา
10 ปีหลังจากนั้นฟุคาโบชิริว ชิมันโบชิเจ้าชายสามพระองค์
สีม่วงอยู่กับสีขาวโอเค
และเจ้าหญิง
สีขาวอย่าฆ่านะ
ผ่านทางหน้า
มีกุนอุ๊ยสีม่วงลอยอยู่อย่างเงี้ย
หมดเองก็เล่นนั่งหมดเองสาบาไป
มาละมาละ
เรื่องราวการต่อสู้กับการแบ่งเผ่าพันธุ์ตลอด
ไปที่ห้องเชียร์ตรงนี้ไปทำไฟ เปิดไฟดีเรียบร้อยสีขาว ดีแบบย่าสีขาว ยาวอยู่กับอุ๊ย เจอศพสีดำ
น้องชายแท้
ต้องเราใช้แปรนิสาตาย สีดำกับสีส้มเสียเอ้ยสีดำกับสีส้มตาย
ๆพวกข้าก็ตั้งใจว่า
ใคร
ห้าม แต่อาลองได้
สีเขียวเข้มบอกว่าใครนะ
เพื่อปิดข้อมูลไม่ให้
สีน้ำเงินบอกว่าสีม่วงเป็น reporter
ผลก็คือทำให้พวกเจ้าและคนอีกมากมาย
ตกลงใครวะเนี่ยสีม่วงเป็น reporter เหรอ ไม่ได้เห็นสีม่วงเลยนะเมื่อกี้รู้ว่าเห็นแล้วก็ไม่ได้สังเกตว่ะ เอเตสีน้ำเงินว่าไปว่ามา โหวตอัลฟาใครว่าโอ้สีม่วงไงปะเออโหวตด้วยอะถ้าไม่ใช่นะ จะจัดการสีน้ำเงินเออ
ของซะสิ นายเป็นการไถ่โทษ และถึงทำก็ไม่ให้อภัยหรอก แต่เวลามีความรู้สึกดีขึ้นมาก
เออฮะ
เอ๊ะ
ตอนนี้สีชมพูไม่โหวตอะแบงแบงเบงเบง ไม่ใช่สีม่วงสีชมพูไม่ใช่สีม่วง
เอ๊ะคุณนามิ
สีน้ำตาลก็ยังยืนยันว่าเป็นสีม่วงอยู่นะ โอ้โหสีม่วงโหวตแบบ เยอะดูสีม่วงเป็นไหม อ้าว สีม่วงเป็น impostor เกินสีม่วงออกเมื่อกี้ แสดงว่าชนะ
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย
อะไรครับเนี่ย
แค่โหลดแอป Shopee วันนี้ เปิดแอปกดรับ
ก็สบายใจหน่อยที่คุณไม่ได้ชักใยกลุ่มอาลอง